ตามหนุ่มเบน สันติราษฎร์ไปเที่ยวตลาดชิลๆในงานตลาดนัดคนข่าวบันเทิง ที่ศูนย์การค้า MBK Center ร่วมกับชมรมนักข่าวบันเทิงจัดขึ้นเป็นปีที่ 3 แล้วค่ะ โดยงานนี้เปิดโอกาสให้คนบันเทิงทั้งนักข่าวอดีตคนข่าวศิลปินดาราได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการทำงานร่วมกัน รวมถึงสนับสนุนการสร้างรายได้ให้กับนักข่าวสายบันเทิงและครอบครัว พร้อมเปิดโอกาสให้มีพื้นที่จำหน่ายสินค้าของตัวเอง งานนี้เบนได้ขึ้นเวทีให้กำลังใจกับทุกคนที่มาร่วมงาน พร้อมทั้งร่วมถ่ายรูปกับพี่ๆสื่อมวลชนอย่างใกล้ชิดค่ะ และยังเดินช็อปชิมอุดหนุนซื้ออาหารตามร้านค้าของพี่ๆ คุยไปชิมไป ได้ฝากผลงานละครของตัวเองไปด้วยสนุกสนานเชียวค่ะ
สินค้าก็จะมีต่างๆมากมายนะครับนี่เป็นลูกชิ้น แล้วก็ใครหิวน้ำก็จะมีน้ำให้ดื่มด้วยนะครับจะมีเสื้อผ้า มีพระให้เช่าด้วย มีเยอะแยะมากมายเลย เรียกว่าครบวงจรครับเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่สำหรับคนข่าวบันเทิง รวมไปถึงอดีตคนข่าวบันเทิง ก็สามารถมาอยู่ที่ตลาดนัดนี้ได้ ใครที่มีสินค้าอะไร อยากจะมาขายของอะไรเนี่ยก็สามารถมาที่นี่ได้ ก็หลาย ๆ คนก็แบบ สัมภาษณ์จำเราได้ แล้วก็แบบดูอยู่นะอะไรเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็นละครที่เราเล่น แล้วก็ตอนนี้มีละครออนด้วย ไฟน้ำค้าง แล้วก็กำลังจะออนก็จะมีเล่ห์ร้ายเกมลวงครับ ปีหน้าใครที่มีสินค้าอะไรหรือว่าอยากจะมาขายอะไรในตลาดนัดคนข่าวบันเทิงเนี่ยก็สามารถมาได้เลย รับรองว่า คนก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแน่นอน เพราะว่าดูจากบรรยากาศในวันนี้แล้วเนี่ย คนรอบข้างเดินเข้ามาซื้อสินค้าเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย ก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนแล้วก็เป็นกำลังใจเล็ก ๆ ให้กับอดีตคนข่าวบันเทิง รวมไปถึงคนข่าวบันเทิงณปัจจุบันก็สามารถมาขายได้ด้วยครับ
จบเส้นทางบันเทิงแล้ววันนี้ดูละครสิงห์สั่งป่าตอนจบกันด้วยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ